หกฉากครับจานอาทิตย์นี้
โอ้ย ไอ้ตั้นโอ้โหนี่จากกันเก่าด้วยเนี่ยตั้งสี่ร้อยกว่าปี
ฮะแจกันเก่าสี่ร้อยกว่าปี
ก็เออดิ
โอเคงั้นแล้วไปงั้นผมไม่ขอโทษนะครูผมไปละ
เออไม่เป็นไรไอ้เติ้ลเดี๋ยวก่อน
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะ เสียงเป็นไรคะ อ้าวเวลาเราคุยกับผู้เราก็ต้องเสียงเล็กเสียงน้อยสิผู้ชายชอบ แล้วจะไปไหน กินข้าว ไปไหมล่ะ ไป ไม่ต้องไปหรอก เอาถามเพื่อ
บอกรักเธอบนรถสองแถว สองแถว ลมพัดปลิวได้ยินแววแวว กลิ่นหอมเธออบอวนด้วยสบู่นกแก้วแม่ตาแป๋ว แม่ตาแป๋ว พอได้แล้วลมพัดตึง
วันอาทิตย์นี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ห้ามสายกันนะจ๊ะ